คนเรานั้นต้องการสุขเวทนา จนถึงกับเป็นทาสเป็นทาสทาสที่ข้านะเป็นทาสของเวทนา แสวงหา เวทนาที่เป็นสุข มาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆจนเฒ่าจนโตจนแก่เข้าโลงก็ยังยังต้องการเวทนาที่เป็นสุข นี่เป็นทาสของเวทนา ดังนั้นเวทนามันจึงเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องทั้งหมดของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตหรือเวลาหรืออายุ ตลอดอายุต้องการสุขเวทนา ต้องการให้อายุเต็มไปด้วยสุขเวทนาทุกคนเป็นอย่างนี้ เด็กเด็กอยู่ในท้องไม่รู้เรื่องเวทนา สุขทุกข์อะไร แต่พอคลอดมาจากท้องแม่แล้วตาหูจมูกลิ้นกายมันทำหน้าที่มันปรากฏเป็นสุขเวทนาอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เริ่มรู้จักเวทนาแล้วมันก็หลงไหลพอใจในสุขเวทนา มันก็มุ่งหมายจากสุขเวทนา นั่นเด็กๆจึงรู้จักแสวงหาแต่จะให้อร่อยให้เป็นสุขให้สนุก ในทางบวกเรื่อยไป นี่เขาก็เริ่มเป็นทาสของเวทนาแล้วเป็นทาสของเวทนาแล้ว แล้วก็เป็นมากขึ้น ก็ต้องการเวทนาที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป เวทนาอารมณ์ธรรมดาไม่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 ค่อยต้องการแล้ว ต้องการเวทนาทางเพศทางกามารมณ์ เวทนาที่เนื่องด้วยเพศ ไม่ใช่เป็นรูปก็ขอให้เป็นรูปของเพศไม่ใช่เป็นเสียงก็เสียงของเพศเพศตรงกันข้าม เป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะอะไรก็เป็นเรื่องของเพศตรงกันข้าม นี่มันมากมายน้ำหนักมากมายมหาศาลเวทนาเวทนา เข้มข้นเวทนาหนักมากขึ้นมากขึ้น มากขึ้นตามที่อายุมันมากขึ้น นี่ก็เป็น เป็นทาสของเวทนาเป็นบ่าวของเวทนา ไม่สามารถจะควบคุมเวทนา เวทนามันก็ บังคับ บังคับเราบังคับจิต เพราะเราเป็นทาสของเวทนา ทำงานทำไมหาเงินทำไม หาเงินไว้มากๆทำไมก็ไปซื้อหาเวทนา ที่ต้องการให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าไม่รู้จักอิ่มจักพอมันก็ไม่รู้จักสิ้นจักสุด เป็นทาสของเวทนาไปอย่างไม่รู้จักสิ้นจักสุด พอไม่เป็นทาสของเวทนามันก็ไม่เป็นทาสของอัตตาของอายุของอะไร นั่นเราจะต้องจัดการกับเวทนาให้ ให้เราชนะมัน ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะ เป็นปัญหามากเท่ากับเวทนา เวทนาที่เป็นทุกข์ก็เป็นปัญหาดิ้นรนจะออกจากทุกข์ เวทนาที่เป็นสุขก็ทำให้มัวเมาหลงไหลลึกเข้าไปนี่เวทนามันเป็นอย่างนี้ เราก็รับใช้เวทนาเป็นทาสของเวทนา เดี๋ยวนี้มีความต้องการใหม่มีความมุ่งหมายใหม่จะไม่เป็นทาสของเวทนาแต่จะชนะเวทนาจะบังคับเวทนา ไม่ให้เวทนาบังคับเราแต่เราจะบังคับเวทนา มันก็เจริญอานาปานสติหมวดที่สองเรียกว่าเวทนานุปัสสนา ข้อแรกเอาปีติมาเป็นอารมณ์ข้อสองเอาสุขเป็นอารมณ์ ข้อสามเอาความรู้ว่าไอ้เวทนาทั้งหลายนี่ปรุงแต่งจิต แล้วข้อสี่ก็ว่าบังคับ เวทนาไม่ให้ปรุงแต่งจิต นี่เรียกว่าชนะเวทนาเนื้อเวทนา ต้องเอาเวทนามา มาศึกษามาทำความเข้าใจกันอย่างซึมซาบว่าเวทนาเป็นอย่างไร เช่นเดียวกับหมวดที่หนึ่งศึกษาเรื่องลมหายใจยาวสั้นจนรู้จักทุกแง่ทุกมุม พอมาหมวดที่สองก็เอาเวทนา มาศึกษารู้จักชัดเจนอย่างนั้นนะทุกแง่ทุกมุม เวทนาที่เป็นปีติก็คือความสุขที่ยังหยาบ เมื่อปีติมันสงบระงับก็เรียกว่าสุข ความพอใจที่หยาบที่ถึงกับตื่นเต้นเรียกว่าปีติ ความพอใจที่หยุดตื่นเต้นสงบระงับเรียกว่าความสุข จึงมีอยู่สองขั้นตอน เรียกง่ายๆว่าความสุขที่วุ่นวายความสุขที่ ฟุ้งซ่านที่วุ่นวายกับความสุขที่สงบระงับ ความสุขวุ่นวายเรียกว่าปีติความสุขสงบระงับเรียกว่าความสุข เมื่อได้อะไรอย่างใจพอใจโดยกระทันหันมันก็เป็นปีติวุ่นวาย ถึงกับนอนไม่หลับ ปีติรุนแรงนี่ก็ทำให้นอนไม่หลับได้กินข้าวไม่ลงก็ได้ มันปีติเสีย มันมีปีติเป็นอาหารก็อยู่ได้โดยไม่ต้องกินข้าว รู้จักปีติ รู้จักเวทนาที่เป็นปีติแล้วก็ให้มัน ระงับลงระงับลงจนปกติก็เรียกว่าเวทนาที่เป็นสุข เอามาจากไหน ก็เอามาจากการกระทำในหมวดที่หนึ่งนะพอบังคับร่างกายได้เป็นสมาธิถึงก็เป็นฌานได้ด้วยก็ยิ่งดี มันมีปีติอยู่ในองค์ฌานมีสุขอยู่ในองค์ฌานขอยืมมาเป็นอารมณ์ของสมาธิ ของอานาปานสติหมวดที่สอง ทำไมต้องเอาความสุขมาเป็นอารมณ์เพราะว่าเวทนาที่เป็นความสุขมันมีอำนาจเนื้อเนื้อเวทนาทั้งหลาย ถ้าเราชนะเวทนาสูงสุดได้เราก็ชนะเวทนาต่ำๆต้อยๆนี่ได้ เอาเวทนาสูงสุดมาเป็นอารมณ์ เอาปีติ ความสุขความพอใจที่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ก่อน ชิมดูเป็นอย่างไร มีอิทธิพลอย่างไรมีลักษณะอย่างไรเกิดมาจากอะไร แล้วก็เอาสุขคือปีตินั่นแหละที่มันหยุดฟุ้งมาเป็นความสุขพอใจอย่างมีความสุขสงบ มาเป็นอารมณ์ นั้นสองหัวข้อของหมวดที่สองจึงมีคำว่าปีติ ปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ สุขะปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข ศึกษาให้รู้จักไอ้สองสองตัวนี้ ถ้าเอาชนะสองตัวนี้ได้ก็ชนะเวทนาทั้งหลายเวทนาฝ่ายลบอะไรชนะได้หมด เพราะที่มีอำนาจสูงสุดรุนแรงที่สุดก็คือเวทนาฝ่ายบวกไอ้สองตัวนี้สองชื่อนี้ ชนะเวทนาที่สูงสุดได้ก็ชนะเวทนาลูกเด็กๆเล็กๆต่ำๆต้อยๆได้ ดังนั้นในอานาปานสติจึงยกความสุข กับปีติมาเป็นอารมณ์ ไม่ต้องเอาทุกขเวทนามาเป็นอารมณ์ ไม่ต้องเอาอทุกขมสุขเวทนาเป็นอารมณ์เอาสุขฝ่ายสุขเวทนาเป็นอารมณ์ เพราะมันเข้มแข็งมากแก่กล้ามากสูงสุดมากถ้าชนะมันได้ก็จะชนะเวทนาทุกชนิด เริ่มทำหมวดที่สองก็คือว่าทำปีติให้เกิดขึ้น ความพอใจในการทำให้จิตให้ให้กายระงับได้สำเร็จในหมวดที่หนึ่งเอามายืมมา มาชิมปีติ มามานั่งซึมซาบในปีติมาอาบน้ำปีติ ให้มันชุ่มไปด้วยปีติเนี่ย หมวดที่ขั้นที่หนึ่งของหมวดที่สองหรือกับหมวดที่ขั้นที่ห้าของทั้งหมด นั่งอาบน้ำปีติกันสักพักรู้จัก ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก อาบน้ำปีติอาบน้ำปีติไอ้ความสุขอย่างฟุ้งซ่านนั่นนะ ให้มันถึงขนาดเลย เมื่อพอสมควรแล้วก็ เอาความสุขคือเอาปีติที่ไม่ฟุ้งซ่านปีติที่สงบเย็นระงับเย็น เอามานั่งอาบอีกทุกหายใจเข้าออกอาบความสุขอาบความสุขอาบความสุขอยู่ทุก ครั้งที่มีการหายใจเข้าออกนะ ขั้นที่หนึ่งที่สองของหมวดสองเป็นอย่างนี้ อ้าวทีนี้พอรู้จักเวทนาดีอย่างนี้แล้ว ก็ศึกษาต่อไปว่าเวทนานี่มันทำหน้าที่อะไรวะ มันมีอิทธิพลกันตรงไหนวะ มันก็พบว่าโอ้ไอ้หมอนี่เป็นจิตตสังขาร ปรุงแต่งความคิดให้เกิดความคิด ความคิดทั้งหลายมาจากเวทนาเวทนามีอย่างไรมันก็น้อมให้เกิดความคิดอนุโลมกับเวทนานั้น จึงเห็นชัดว่าไอ้เวทนานี่ปรุงแต่งจิตคือความคิด สุขก็ปรุงแต่งไปแบบหนึ่งทุกข์ก็ปรุงแต่งไปแบบหนึ่งอทุกขมสุขก็ปรุงแต่งไปแบบหนึ่ง สุขเวทนาเป็นที่ตั้งแห่งราคะทุกขเวทนาเป็นที่ตั้งแห่งโทสะ อทุกขมสุขเวทนาเป็นที่ตั้งแห่งโมหะ ปรุงแต่งกิเลสได้ครบทั้งสามเวทนาทั้งสาม มาซึมซาบทำความซึมซาบเข้าใจเวทนาทั้งหลายปรุงแต่งจิตอย่างนี้เองโว้ย เวทนาเนี่ยปรุงแต่งความคิดสารพัดอย่างโว้ย ถ้าไม่อยากให้มีความคิดก็ควบคุมเวทนาเสีย หรือให้คิดไปในทางที่ควรจะคิดก็ควบคุมเวทนาเป็นไปในทางที่ควรจะมี นี่เรียกว่าจิตตสังขารปฏิสังเวที รู้ว่าเวทนาเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ที่ขั้นที่สี่ต่อไปของหมวดนี้ก็ว่า ปัสสัมพยังจิตตสังขารัง ระงับระงับกำลังของจิตตสังขาร ระงับกำลังของเวทนาไม่ให้มันมีกำลังที่จะปรุงแต่งก็ได้ ให้หยุดปรุงแต่งก็ได้ให้ปรุงแต่งไปในทางที่ถูกที่ควรก็ได้นี่เรียกว่า ปัสสัมพยังจิตตสังขารัง เป็นหมวดที่สี่ของเป็นขั้นที่สี่ของหมวดที่สอง หมวดที่หนึ่งก็มีสี่ขั้นหมวดที่สองก็มีสี่ขั้นได้แปดขั้นแล้วนะ